จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ แล้วก็ Happy New Year 2025 ด้วยนะคะ ก็จะมีอยากจะบอกคือคลิปนี้เป็นคลิปดองของแจนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะ คือเป็นช่วงที่แจนทำคลิปแรกเลยคลิปนี้ ซึ่งแจนลืมลงจริงๆแจนต้องขอโทษทุกคนด้วยคือแจนไปคุ้ยคลิปมาแล้ว เฮ้ย เออใช่มันมีวิดีโอนี้ก่อน ซึ่งวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอแรกเลยที่จะเริ่มทำ YouTube นะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนดูให้ด้วยนะ คือแบบคลิปนี้ enjoy มาก ๆ ค่ะ ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการของแจน ด้วยว่าคลิปแรกกับคลิป ล่าสุดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็คลิปเนี้ยคือไม่มีคลิปปิดจบด้วย เพราะว่าเป็นทริปที่จะเหนื่อยมาก ๆ เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ ก็ไปดูคลิปกันเลย เย้ ไหนบอกพี่เขาซื้อเอาอะไร ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่อะไรวัดอะไรอ่ะ วัดถ้ำแจงนะคะ ผม ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ คนมาทริปนี้ประมาณแบบ30กว่าคนเลยอะ แต่ว่าร้อนมากไม่ไหว เราผูกแบบเงื่อนกับคนอื่นได้ปะ
ได้
เออ
ให้สำเร็จสมประสงค์นะครับ เพื่อให้องค์ปู่นั้นช่วยหนุน ความกว้างก่อสร้างนะครับ หากที่หยอดตู้เลยจ้า3 แผ่น117 บาทจ้ะคุณแม่จ๋า ตู้กระแดงด้านในเลยจ้ะนะครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาซื้ออะไร
กุ้งหอยปูปลา หน้ามันแหบ
เนี่ยค่ะทุกคนเราถึงห้องแล้วเราถึงห้องพักแล้ว แล้วก็เรานอนรวมกันเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะ adventure อะไรบ้าง คือตอนนี้เรา clean หน้าทุกคนเพราะว่าแบบว่าร้อนไม่ไหว อุ้ยน้ำใสมาก อุ๊ยน้ำใสมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลากี่โมงอะ5:15แต่ว่าคือเรากำลังแต่งตัวกันอยู่นะคะเพื่อที่เราจะไป take a photo โอเคก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวจะมาแจ้งเนี่ยค่ะตอนนี้เราก็แบบว่าเปลี่ยนชุดกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ เหมือนแบบ เนี่ยค่ะเราอยู่ทะเลแล้วทุกคน วิแต่ว่าตรงเนี้ยคือลมดีมากอยากเป็นแบบเลฟแบบเลดี้ปังอะไรแบบเนี้ยเหยียบแล้วเหยียบน้ำทะเลแล้วเว้ย ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปกันแล้วลมมันก็ยิ่งแรงขึ้นทุกคนแล้วมันถ่ายยาก นะคะก็นั่นแหละ บรรยากาศดีมากทุกคนแล้วก็ตอนนี้แบบเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบว่าพระอาทิตย์แบบตกแล้ว สวยมากแล้วก็แบบเราอยากจะบอกว่าหาดที่เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบ privacy มากแบบเหมือนเขาไม่ได้คนเยอะเหมือนแบบพวกชลบุรีพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าใจมาที่แล้วมันดูสงบมันไม่ค่อยวุ่นวายก็เลยชอบมากๆมาถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่า private ดีแล้วก็แบบต่างชาติก็ไม่ได้แบบดูหน้ากระหึ่มอะไรแบบนั้นอะ ก็คือดีมาก feel good อ๋อ ว้าวมาก ตอนนี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารทะเลกัน ซึ่งจะเป็นคนที่แบบชอบกินแบบซีฟู้ดมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ชุดวันนี้ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะกำลังเดินลงไปค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นั่งกระบะกันไปตลาดนัดคนเดินเพราะว่าทริปนี้คือคนเยอะจริงๆ
ผู้ประสบภัยไหม ก็
เยอะแบบเยอะเกิน
ขยับนิดนึงขอ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะทุกคนตอนนี้กำลังไป
เนี่ย ฝรั่งมอง กำลังไป
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เรามาเดินตลาดนัดคนเดินกันทุกคน คนเยอะมากแบบเยอะฉ่ำ
ไม่สวยเลยอ่ะ
อืม เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามาซื้อเกมกัน ใช่ มีเกมเศรษฐีกับอันนี้ แต่เรากำลังขอต่อพี่เขา
ไอเกมเบอร์ก้าแต่มันเล่นได้แค่คนเดียว
แอบอัดไว้
ก็เชียร์แฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรไหนครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสแกนกันทุกคน
แล้วเดี๋ยวค่อยหากันทีเดียวเลยพี่
ครับ ครับผม โอเค มา นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันทุกคน
ถูกถูกถูกพูดเลยนะ
เออกำลังจะเดินกลับกัน
อ่าใช่ค่ะ ถูก
แล้วก็คือแบบพี่เขาลดให้ด้วย20 บาทแก พี่เขาลดให้แบบ20 บาทอะเธอ เขาลดเราได้อะไรมาบ้าง
เราได้เกมเศรษฐีนะคะ แล้วก็ได้ อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นแบบว่าเกมจับผิดภาพ
ได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ร้อนไหม
คือเรามีเรื่องตลกอะไรจะเล่าให้ฟัง คือมันมีร้านของเล่นติดกันสองร้านใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่
เออ แล้วคือฉันกับน้องอ่ะก็ไปถามร้านนึง แล้วเจนนี่กับพี่ปูนอ่ะก็ไปถามร้านนึงเว้ยทุกคน แล้วทีนี้เขาก็บอกราคา100 บาทเท่ากันเลย แล้วก็แบบ
แล้วพอจะมาบอกราคากันก็ดันออกมาบอกพร้อมกัน
เออ แล้วคือมันคนละร้านอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาไงอ่ะ
ก็เลยเดินซื้อร้านอื่น
เออแล้วร้านเออหรือ
บอก วันไหนเลย
คันนี้ เดี๋ยวเราต้องรอเขาว่าเนี่ย เออ เราแบบมาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน
สรุปที่พวกเราซื้อมาก็คือไม่ได้เล่นเลยนะคะ
พูดอย่างนี้ชัดเลยอ่ะ มีสอง
นะคะ ทุกคนเราก็เล่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เราไม่รู้ว่าไพ่โจ๊กเกอร์อยู่กับใคร
อยู่กับใคร
อยากปีนเกลียวด้วยพี่ เอาหมดแล้วเหรอ โอเค โอเค เราเหลือใบหนึ่งตื่นกันแล้วนะคะทุกคนวันที่สอง วันที่สองแล้วดูสภาพผมฉันสิ นี่นะคะ ตอนนี้เราออกมา จะออกมากินบาร์บีคอนกันทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำแต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันทุกคน มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนะคะ กำลังกลับมึงไม่ดูหน้ากูเลยกำลังกลับนะคะ แดดร้อนมากแล้วนะคะ
อันนี้คือเอาไปลงบล็อกด้วยปะ
ใช่
อย่าบ้า
อันนี้คือหน้าหนูแบบ
ดูหน้าด้วยค่ะ
อะไร ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะคะ ก็คือน้องเจนนี่ก็คือไม่สบาย แล้วก็ส่วนนี้ก็คือนั่งกระบะ และนี่ก็นั่งกระบะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋
นั่งรถ
ยวแฟนคลับเห็นสภาพไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ถ่าย
นั่งข้างใน
มึงไม่กดฉันอ๋อกดแล้ว
กดแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนเรา เปลี่ยนชุดวันที่2เพื่อที่จะไปถ่ายรูปกัน แล้วก็วันนี้เราจะมีเล่นโซฟาด้วย หวานดีๆ เออ วันที่2แล้ว นี่กระโปรงก็คือบานแบบว่า บานแบบ อุ๊ย วันเนี้ยวันที่เรามาวันที่2วันเราแทบไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนเราไปกินข้าวแล้วเรากลับมาก็แบบ บ่าย 3แล้วเราก็กว่าจะแบบ
ก็คือบ่ายสามเลยก็คือตอนนี้กำลังไปถ่ายรูปแล้วพอถ่ายรูปเสร็จก็เล่นน้ำ
ใช่เล่นน้ำแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นแบบบานาน่าโบ๊ทหรือว่าโซฟาดีไหมเพราะว่า
หรือว่าจะเจ็ตสกี
ไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นบ้างอะ
แต่เจ็ตสกีน่าจะเล่นทุกคน
เจ็ตสกีคือขี่ได้เหรอ
ฉีดได้
อะ
ก็
อยากขี่เจ็ตสกีอุ้ยตรงนี้สวยนะ
เห็นลุงแก้วบอกว่า
เออตรงเนี้ยทุกคนสนุกมาก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันแบบว่า ลมมันแรงมากแล้วก็แบบแสงหมดไวมากๆลมแรงมากก็ต้องเดินกลับนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นโซฟากันต่อ
แต่จะไม่มีตอนเล่นโซฟานะเพราะ ลอยไปเลยจ้ะโทรศัพท์
อ๋อ เออฮะลอยไปเลยนะโทรศัพท์อ่ะก็เดี๋ยวถ้าแบบว่ามีคนอัดคลิปก็เดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราขอเข้าที่พักแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปเล่น โซฟา กันค่ะ
นาที
นี่นะคะเรากำลังจะไปเล่นโซฟากัน Let's go อ่ะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วทุกคนแจนกลัวว่าแบบว่าเขาจะ ปิดอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้เราเล่นน้ำเสร็จแล้ว
ถูก
แล้วก็คือเนี่ยจะเป็นการวัดเลยว่าเครื่องสำอางกันน้ำไหม แต่แจนดูทรงนะเครื่องสำอางแจนไม่กันน้ำว่ะ ดูหน้า
มีที่เหลืออยู่คือมาคาร่า
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงว่าคลิปมันจะเป็นยังไงเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะออกมายังไง
ครั้งแรกโหพี่แบบ แขนแบบไม่มีแรงแล้วปวดเจ็บ
แขนแบบลามมาก
สภาพนะคะ
ครั้งนี้เราเสียไปทั้งหมด
สอง
2,000 คือเป็นการเล่นที่แบบ งงอ่ะก็คือพวกเราอ่ะเล่นกัน5คนหัวละ300ใช่ไหมแล้วก็มีของพี่ผู้ชายอีก2คนนะคะ
พี่ผู้ชายกับน้องผู้ชาย
คนละ 250กับน้องผู้ชายใช่ครั้งนี้ก็เลยหมดไปทั้งหมด 2,000
จริง
เดี๋ยวขอไป อาบน้ำก่อน
ไป take a shower นะคะ
เดี๋ยวเราจะลงไปทะเลกันนะคะทุกคน คือมันไม่รู้จะทำอะไรอยู่ห้อง เราลงไปข้างล่างเพื่อที่เราจะได้ไปไหน
ไปพรุ่งนี้
ไปทะเล
ไปทะเลกันนะคะ
เรารู้ถือว่าเรา
ทริปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วก็พรุ่งนี้เรากลับแล้ววันพอนี้วันที่2นะคะ
หน้าเราแย่หน่อยนะ
พรุ่งนี้วันเกิดแบบแฟนอาเราก็เลยแบบว่ามันจะค่อนข้างที่จะแบบมีแบบ เซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ทุกคนไปเก็บหอย ดูปูปลากันค่ะ
พี่ท็อปพี่มีไฟด้วยเหรอเพิ่งรู้
ตอนกลางคืนลมดีมากทุกคนแต่ไม่เห็นทะเลเลยอะ เพราะมันมืดมากเลยแล้วก็แบบว่าตอนกลางคืนแบบว่า
ปัง
ก็จะมีแบบว่าวิว
พี่ทำไมคนใจน่ากลัว
นี่นะคะเราก็กำลังจะไปเซอร์ไพรส์พี่ตั๊กนะคะ นี่ตั๊กผู้ชายนะคะแต่ว่าที่เราแฮปคือตั๊กผู้หญิงนะแต่หนูว่าเขาต้องรู้เพราะว่าตอนที่ พี่วิวกับไอเนี่ยลุงพรอ่ะเขาทำเค้กพิซซ่าที่เป็นจากทรายใช่ปะ พี่ปิมมาทักว่าไอ้วิวยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ออกเมื่อกี้ตอนที่นั่ง
แล้วพี่ตั๊กก็หันไป
โอเค
นี่นะคะเราจะทำการเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
ไปแจ็คไปแจ็คไปแจ็ค ไอ้เหี้ยไปแจ็คไม่ติดอีก ไปจะพังอ่ะ เอาดีๆ
ไม่ใช่ค่ะ
เปิดเพลงอะไรเนี่ย
เบิร์ด นะคะทุกคนตอนนี้เรา
อันนี้ปะ
คิดว่าไหน
อันนี้วะอันนี้
เฟรมอยากอ้วกนะเนี่ยค่ะ เป็นห้องที่แบบงง นี่ค่ะ วันที่2ตอนตี 2เย่ หลับแล้ว1แล้วก็กำลังจะไปแล้ว2นะคะ เจอกันพรุ่งนี้วันกลับค่ะทุกคนบ๊ายบาย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้ววันที่3 <laughs> วันที่3 แล้ว
โอ้มึงแต่งหน้ากูล่าสดอ่ะ
<laughs> วันนี้ที่3แล้วนะคะเรากำลังจะกลับกันเพราะทริปนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเลยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหน
เอาไปดิ
งงเดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละคนนะคะแบบว่าสวยขนาดไหน คนนี้คนที่ 1
โอ้ยกูไม่เห็นกูเลยกูถ่ายเนี่ย
คนนี้พี่ปูนคนนี้เจนนี่ และคนนี้คนสวย ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะไปไหนบ้างก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เยอะที่สุดแล้วกันนะ
เหม็นมาก
โอ้หนูอยากรู้คนที่ดูเขาไหวยังไงวะ
ที่มอฉันคือแบบ หา
ที่ก่อประจำเลยอะ
ก็ไม่ได้บ่อยมากฟังคุณกลิ่นได้ไหม
แถวบ้านก็มีแถวบ้านเราอะ แต่พี่เชียร์นั่งดู
มันกลับแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เขาแบบว่าไป วัดกันใช่ป่ะแล้วคือแบบ มันร้อนมากเลยนะแกใช่ไหม
อืม
คือมันร้อนจริงๆอะแบบว่าดูแดดดิ คือมันไม่ได้จริงๆอะเราก็เลยต้องรออยู่บนรถนะคะเพราะว่าเราไปสายชิล
เข้าใจนะว่าเข้าบุญเอ้ยเข้าวัดเนี่ย สงบจิตสงบใจหรือว่าร้อนกูเข้าไปทีไรร้อนตลอด
เป็นผีไงหยิบลิป
โอ๊ย
Super Shy เอ้ย Super Shade ให้หน่อยดิ
Super Shy นิวจีน
Super shy super shy เอาวิ่งเรียนมา
Super Shy ไป wait a minute wanna make a mind make a mind
แล้วไม่เก็บไม้ไม่เก็บไม้ ติดก็สิทธิ์ไหมเนี่ย
นี่นะคะอันนี้ที่เราใช้เป็นของ Super Shade
Super shy
รีวิวจากผู้ใช้จริงเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ติดทนขนาดนั้นเพราะมันเป็น feel เหมือนลิปแบบลิปมันมาลิป
ใช้แล้วปากแห้ง ถ้ามัน
เดี๋ยวจะถ่ายดู
ไม่ได้เรียกว่าปากแห้งแต่ว่าเรียกว่าปากมันลอกอะ แต่เป็นบ้างที่เป็น
ไม่นะหนูใช้แล้วแบบมันฉ่ำคือแบบว่า
จริงเหรอพี่ชายแล้วปากลอกขอโทษ
หาเรื่องเหรอ
อืม
เนี่ย คือมันจะแบบเพิ่มความฉ่ำให้แล้วน้องสีน้องเขาก็จะแบบค่อยๆแบบว่าสว่างแบบ bright ขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราทาไปแบบว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลองสวอชให้ดู จะลองสวอช คือสีน้องจะแบบ เนี่ยคือมันจะค่อยๆเข้มขึ้นทุกคนแล้วก็แบบเห็นไหมมันจะมีความฉ่ำอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคือแบบแจนเป็นคนที่
คิดหอมนะ
เออใช่กลิ่นหอมแล้วแบบแจนเป็นคนที่แบบว่ามีปากหนาใช่ไหมมันก็จะแบบอวบอิ่มมากๆอะไรเงี้ยเวลาแบบทามันก็จะเลยดูแบบเหมือนฉีดฟิลเลอร์อะ ดู
ปากอวบอิ่ม
นะคะของ Super Shade นะคะ เนี่ยเห็นไหมสีน้องเขาจะสว่างขึ้นมาแล้วแล้วจะรู้สึกว่ามันมีความ natural มากแบบว่าธรรมชาติแบบ ธรรมชาติเลยอะก็เลยรู้สึกว่า I like this อะอันนี้นะคะ
ด้วย ไหม ด้วยไหม
ลองไปซื้อตามกันเพราะว่าตอนแรกอะคือแจนอันนี้เป็นแท่งที่สองเป็นลิป แท่งที่สองที่ซื้อเอ้ยเป็นลิปแท่งแรกแท่งเดียวที่ ซื้อซ้ำ
โอ้ยแม่ง
ตกใจ
ตกใจ
คือแบบเอ้ยอย่าพึ่ง
อ่ะ
อันแบบนึงกดหน่อย
ตกใจเกือบตก
คือเนี้ยเป็นลิปแท่งแรกแท่งเดียว
แม่นะ
ที่แจนซื้อซ้ำเพราะปกติแจนเป็นคนที่จะเปลี่ยนลิปบ่อยมากคือเป็นคนที่จะแบบว่าไม่ซื้อยี่ห้อเดิมไม่ซื้อรุ่นเดิมซ้ำอะไรแบบเนี้ยแต่เนี้ยเป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นอันเดียวที่แจนซื้อซ้ำจริงๆแต่ว่าเราไม่ค่อยได้บอกพิกัดเลยแล้วเรารู้สึกว่าเวลาโดนแดดอะไรเงี้ยปากมันฉ่ำมัน bright อะก็เลยชอบมากนะคะอันนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า ความส่วนตัวหรือเปล่าแต่มันอาจจะมีลิปที่ดีกว่านี้แต่รู้สึกว่าอันนี้มันราคาย่อมเยาแล้วมันก็ถูกแล้วมันก็ดีมากทุกคนอันนี้
เข้าใจไหม
ไม่ได้จ่ายแต่ว่ารีวิวให้เพราะว่าแบบว่ามันดีจริง
อ๋อ
ๆ แบบ
เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้า
เออ อันนี้ดีจริงๆอ่ะแบบคนอื่นอย่างพี่ปุณใช้ใช่ปะพี่ปุณก็จะแบบว่าปากแบบ
อืมปากลอก
เออ ปากลอกแต่ของแจนก็คือมันฉ่ำแล้วพอมันหลุดมันก็ดูแบบปากแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องหลุดง่ายไปหน่อยนะ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเขาทำออกมาเป็นบรามอะแบบ อะไรเงี้ยเนาะอย่าลืมไปตามกันนะคะ เรามาซื้อของกินนะคะทุกคน
นี่ มีขนมปังกรอบคุณตู่
แม่กินอะไร ว่าเราซื้อแบบหนังปลาแซลมอนอบกรอบไป ร้อนมากอะ so hot สุดๆแบบร้อนมากเลยอะ เราไปดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
ไม่คิดถึงเหรอ
ร้อนมากเลยอะ แล้วถุงที่เราซื้ออยู่ไหนอะพ่อ ที่เราซื้อกันอยู่ไหน
เพชรบุรี
ถุงอะถุงที่เราซื้อกันอยู่ไหน
ท่ายาง อำเภอท่ายาง
นี่อันนี้ที่เราแกะมาอันแรก เป็น หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ แล้วเราก็คิดว่าแบบว่า เต็มนะ สรุป เอ๊ะ เดี๋ยวมาชิมใหม่มาชิมใหม่
มันหนังปลาปกติ
แกะไปแล้วแต่ว่าลืมอัดวิดีโออะ
เขาเรียกว่าคุณค่าที่เราคู่ควร
แต่ก็อร่อย
ประมาณนี้
แต่ว่าคือหนังปลาปกติ
ฟังเสียงกรอบ
คุ้มราคาเลย ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะ
นะ อย่าลืมผ้าเข็มขัดด้วย
เดินกลับได้ไหมอันนี้เป็น
เปลี่ยนรองเท้าด้วย
ถ้าเรารู้สึกว่า
เปลี่ยนรองเท้าด้วยขับ ข้าวเข็มขัดกันด้วยนะ พี่บอกเขากล้องเร็วพี่แอนจะลงยูทูบ
จะลง YouTube นะ
ดังดังแน่นอนเตรียมตัวดังเลย
เรารู้สึกว่ามันก็อร่อย แต่ว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นอะ มันควรได้มากกว่านี้เว้ย
ปลาอยากกินปลาอยาก อะไรอ่ะแบบปลาแซลมอน ก็เหมือนราคาปกติ ฮะ เหมือนราคาปกติ อะไรอ่ะ เหมือนราคาปกติอ่ะ
นั่นแหละจบการรีวิว
เหมือนหนังปลาปกติอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปทริป hua hin 3 day นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆที่คลิปนี้มันดองแต่ปีที่แล้วคือแจนเพิ่งมาเห็นจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีปิดจบด้วยซ้ำคือแจนต้องมาอัดอีกปีหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน แล้วก็มันเป็น first คลิปของแจนด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณตลอดทั้งปีที่เพื่อนๆดูคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งรู้จักแจน แล้วก็คนที่รู้จักเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ดูคลิปแจนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy my video นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แจนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย